เอาอีกแล้ว มีข่าวแชร์กันเรื่องห้ามดื่มชาไทยนะ จะทำให้สมาธิสั้น เจ้ก็งงสิ คนไทยก็ดื่มชามานานมากๆ ตั้งแต่สมัยอยุธยาโน่นเลย มีหลักฐานบันทึกใน จดหมายเหตุลาลูแบร์สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช หลังจากนั้นช่วงรัชกาลที่ 6 ก็เริ่มนำนมข้นหวานและน้ำแข็งมาใส่ แล้วไงต่อละมีข้อมูลจากอาจารย์เจษฎา เด่นดวงบริพันธ์อธิบายว่า ชาไทยถูกห้ามขายในบางประเทศ เนื่องจากมีการใส่สีผสมอาหาร แต่ก็ไม่ได้จะอันตรายอย่างที่แชร์กัน เพราะว่ามีมาตรฐานความปลอดภัยกำหนดไว้ว่า ให้ใส่สีผสมอาหารนั้นได้ไม่เกินเท่าไหร่ หรือหากกังวลก็ให้ลดการบริโภคลง ส่วนความเกี่ยวข้องกับภาวะสมาธิสั้นในเด็ก จากผลการศึกษาวิจัย ยังมีข้อมูลไม่เพียงพอ ที่ระบุได้ว่าสีผสมอาหารสังเคราะห์ เป็นสาเหตุทำให้เกิดสมาธิสั้นในเด็ก การที่สีของชาไทยไม่เหมือนกับชาของที่อื่นๆ เพราะมีการเติมสีผสมอาหารสีเหลืองและสีแดง ในใบชาแห้ง ระหว่างกระบวนการผลิตเพื่อทำให้สีของชาไทยน่ารับประทานนั่นเอง ขอบคุณข้อมูลจากชัวร์แน่ หรือแชร์มั่วและสนุก.com ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งไว้ คลิปใหม่ขึ้นจะได้เห็นก่อนใคร สวัสดีจ้า